นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะทเวเนเต ทากาโร สีสกยมุนี โคตโมยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่ 10 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับผม ในห่วงช่วงเวลาย่ำบ่ายของวันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้อง ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ เรียกว่าเป็นของทิพย์ของดีของวิเศษ ซึ่งทุกๆท่านก็จะได้เห็นรูปภาพอันเป็นสิริมงคล แก่สายตาสายใจของเราเราท่านๆแล้ว ก็คงจะลำลึกนึกถึงเรียกว่าถึงบางอ้อได้ดีนั่นเองนะครับผม เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว นอกจากนั้นแล้ว พืชพันธุ์ธัญญาหารอันอุดมสมบูรณ์ พื้นที่ตั้งเรียกว่ามีพิกัดที่เรียกว่าเป็นศูนย์รวมของสิ่งดีงามทุกสิ่งทุกอย่างของเราแล้ว ในเมืองไทยของเรานั้นยังมีของดีของวิเศษ มีองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานคู่บ้านคู่เมืองทุกทิศทุกทางของบ้านเรานะครับผม มีพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ทรงญาณวิเศษที่ประดิษฐานอยู่ประจำตามสำนักวัดวาอารามต่างๆ ทั่วทั้งประเทศไทยทำให้บ้านเราเมืองเรานั้น ร่มเย็นเป็นสุขกันตลอดมานั่นเอง แม้ว่าเหตุการณ์ของโลกจะมีภัยพิบัติมีสิ่งเรียกว่าน่าวิตกกังวลอยู่บ้าง แต่ว่าเมืองไทยของเรานั้นก็ยังโชคดีนะครับผมหนักเป็นเบานั่นเอง เรามีของดีของวิเศษนะครับผม ข้าวปลาอาหารนั้นเรียกว่าเป็นเครื่องบำรุงธาตุขันธ์ร่างกายให้เรามีพลังงานแข็งแรงในการสร้างสรรค์ผลงาน ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์วัตถุมงคลพระเครื่องก็ดี หรือว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานคู่บ้านคู่เมืองในบ้านเราเมืองเราก็ดี เป็นเรียกว่าอาหารจิตอาหารใจเป็นเครื่องอยู่ของใจของเราพี่น้องชาวไทยชาวพุทธนั่นเองนะครับผมสำหรับหนึ่งในพระพุทธปฏิมาที่เรียกว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวเมืองแปดริ้ว และพี่น้องชาวพุทธชาวต่างประเทศในห่วงช่วงเวลานี้ด้วยที่ทุกท่านกำลังได้ทัศนาในขณะนี้ก็คือองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนั่นเองนะครับผมเมื่อเอ่ยพระนามองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรก็คิดว่าทุกท่านก็คงหลายๆท่านอาจจะเคยได้ไปที่เมืองแปดริ้วได้ไปกราบไหว้สักการบูชาองค์ท่านมาแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะว่าด้วยอิทธิบารมีบุญญาบารมีองค์หลวงพ่อนั้นเรียกว่าภาษาบ้านๆก็คือเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์พระองค์หนึ่งนะครับผมเรียกว่าเป็นมิ่งขวัญของพี่น้องชาวเมืองแปดริ้วแล้วก็พี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งในประเทศถึงต่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับในห่วงช่วงเวลานี้ทางแอดมินจะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านมาชมวัตถุมงคลที่เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษ เป็นรูปเหมือนจำลององค์หลวงพ่อโสธรนะครับผมเป็นพระพิมพ์เนื้อผงบรรจุกริ่งในปี 2539 นั่นเอง เมื่อเอ่ยถึงพระกริ่งแล้วเราก็จะลำลึกนึกถึงพระกริ่งประเภทที่เป็นโลหะนะครับผมที่เราจะคุ้นชินกันได้ดีว่าพระกริ่งโลหะเมื่อนำมาเขย่าก็จะมีเสียงดังกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งอยู่ภายในนะครับผมแต่ว่าสำหรับพระผงบรรจุกริ่งหลวงพ่อพระพุทธโสธรที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้เป็นของแปลกด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วพระเนื้อผงนี้จะหาชมได้ยากที่ว่าจะบรรจุเม็ดกริ่งภายในนั่นเอง พระพิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์รูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นเนื้อผงพุทธคุณ พุทธาภิเษกในปีพ.ศ.
2539 นะครับผม เรียกว่าดีนอกและดีใน ปีพ.ศ. 2539 นั้น เป็นปีมหามงคลของพี่น้องชาวไทย ทั้งประเทศก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นปีเฉลิมฉลองกาญจนาภิเษกครบ 50 นะครับผม การครองราชย์ของรัชเกล้ารัชกาลที่ 9 ด้วยนั่นเอง แล้วก็ปีมหามงคลนี้ ทางวัดก็ยังได้ออกวัตถุมงคลรูปเหมือนหลวงพ่อโสธร ปี 2539 พระผงบรรจุกริ่งนี่แหละครับผม เพื่อจะได้ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญ จะได้นำปัจจัยรวบรวมไว้มาสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ที่จะประดิษฐานองค์หลวงพ่อโสธร ซึ่งทุกวันนี้ถ้าใครไปวัดโสธรเมืองแปดริ้วก็จะได้เห็นความสวยสง่างามพระอุโบสถหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เรียกว่าเป็นพระอุโบสถที่เรียกว่าอาจจะกล่าวได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับผม สำหรับวัดหลวงพ่อโสธรหรือวัดโสธรที่เราคุ้นชินกันนี้ ตามตำนานนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนนั่นแหละครับผม วัดโสธรนั้นมีชื่อเก่าชื่อดั้งเดิม ก็ชื่อว่าวัดหงส์นั่นเองนะครับผม คำว่าวัดหงส์นี้ ตามตำนานเล่าขานกันมาว่า มีหลักฐานกล่าวว่า วัดหงส์ในอดีตนั้นสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นเองนะครับผม ตามตำนานกล่าวว่า วัดหงส์นี้โดยเหตุที่ว่าในสมัยยุคแรกที่สร้างวัดขึ้นมาเนี่ยแหละครับผม วัดหงส์ เหตุที่เรียกว่าวัดหงส์ ก็โดยดั้งเดิมนั้นสถานที่บริเวณวัดแห่งนี้มีเสาหงส์อยู่นั่นเองนะครับผม เสาหงส์นั้นจะอยู่ภายในวัดนะครับผม เป็นเสาสูง มียอดเป็นตัวหงส์อยู่บนปลายเสานั่นเอง ครั้นกาลเวลาต่อมาดินฟ้าอากาศนี่แหละครับผม ทำให้หงส์บนยอดเสานั้นหักลงมา เหลือแต่เสานั่นเอง จนกระทั่งมีบางท่านได้นำเอาธงขึ้นไปแขวนแทนหงส์ ชื่อวัดหงส์จึงได้เปลี่ยนมาเป็นวัดเสาธงนะครับผม เป็นนามที่สองของวัดดั้งเดิมนั่นเอง ท่านกาลเวลาผ่านมาปรากฏว่าด้วยธรรมชาติดินฟ้าอากาศนี่แหละครับผม ทำให้เสาธงหักลงมาเป็นสองท่อน ดังนั้นนามของวัดจึงเปลี่ยนเป็นครั้งที่สามจึงเรียกกันว่า วัดเสาธงทรนั่นเองนะครับผม จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมา ทางวัดเสาธงทรนี้ ได้ เปลี่ยนชื่อเป็นวัดโสธร วัดโสธร ก็หมายความว่าบริสุทธิ์ และก็ความศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง วัดโสธร ชื่อที่เรารู้จักคุ้นชินในปัจจุบันนี้เรียกตามพระนามของพระพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธร ซึ่งได้มาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้นั่นเองนะครับผม กาลเวลาผ่านมาจนกระทั่งถึงวันที่ 8 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2501 หรือ 2501 นั่นเอง ในภายหลังวัดโสธรแห่งนี้ก็ได้รับพระราชทานจากล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 นี่แหละครับผม ให้เป็น พระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหารมีนามว่าวัดโสธรวรารามวรวิหารตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมา ในปีพ.ศ. 2509 แล้วครับผม ปี 2509 นี้ ในปีพ.ศ. 2509 ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ได้ เสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดแห่งนี้ล่ะครับผม พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นพระอุโบสถที่เรียกว่า ค่อนข้างเก่า ตามกาลเวลาแล้วก็ คับแคบนั่นเอง มีองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร แล้วก็ พระพุทธรูปอื่นๆอีกถึง 18 องค์ประดิษฐานอยู่ภายใน ดังนั้นพระองค์ก็ทรงมีพระราชปรารภกับท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสในยุคสมัยนั้น คือท่านพระพรหมคุณาภรณ์หรือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เจียมนั่นเองนะครับผม เพื่อจะได้ ก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาให้สมพระเกียรติขององค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรด้วยนั่นเองนะครับผม ดังนั้นท่านหลวงปู่ท่านเจ้าคุณเจียม จึง รวบรวม ปัจจัยทั้งหลายพร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมที่ร่วมทำบุญ ที่จะเตรียมสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมานั่นแหละครับผมเป็นจุดเริ่มต้นนั่นเอง ในเหตุการณ์อันเป็นมงคลยิ่งนี้ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 นะครับผม ก็ได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าให้องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเนี่ยแหละครับผมทรงเป็นพระองค์ประธานในการสร้างโบสถ์หลังใหม่นี่แหละครับผม และก็ทรงเป็นผู้กำกับดูแลงานสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมด้วยพระองค์เองนั่นเอง พระอุโบสถหลังใหม่นี้เป็นการออกแบบยุครัตนโกสินทร์ประยุกต์นั่นเองนะครับผม จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2531 นี่แหละครับผม ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ก็พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนิน ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นั่นแหละครับผม แล้วก็ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ในปีพ.ศ. 2531 จนกระทั่งถึงวันกาลเวลาผ่านมาจนถึงวันที่ 5 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2539 นะครับผม พระองค์ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 เลยล่ะครับผมนะครับผมทรงเสด็จมาประกอบพิธียกยอดฉัตรทองคำฉัตรทองคำนี้มีน้ำหนักถึง 77 กิโลกรัมแล้วครับผม ประดิษฐานเหนือยอดมณฑปนั่นเองนะครับผม จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมาจนถึงวันที่ 30 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2549 แล้วครับผม องค์สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาได้เสด็จมาทรงตัดหวายลูกนิมิตนี่แหละครับผม เหตุการณ์อันเป็นสิริมงคลยิ่งนี้จึงเป็นเรียกว่าเป็นที่ปลาบปลื้มของพี่น้องชาวเมืองแปดริ้วหรือว่าเมืองฉะเชิงเทราอย่างหาที่เปรียบไม่ได้นั่นเองนะครับผม และอีกประการสำคัญประการหนึ่ง พระอุโบสถหลังใหม่นี้เป็นเรียกว่าเป็นเงินบริจาคจากพี่น้องประชาชน ชาวไทยชาวพุทธในการก่อสร้างแทบทั้งหมดนั่นเองนะครับผม ทุกวันนี้ถ้าขออนุญาตกราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ถ้าผ่านมาทางด้านทิศตะวันออก ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับผม ไป เมืองแปดริ้วหรือว่าเมืองฉะเชิงเทรา แต่ว่าคำว่าแปดริ้วอย่างที่เคยกราบเรียนหลายๆคลิปว่าเป็นชื่อ เรียกแบบภาษาบ้านๆนั่นเองแบบเดียวกับโคราชบ้านเราอย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่ภาษาทางราชการนะครับผมจะไปหาป้ายเมืองแปดริ้วก็คงจะ ยุ่งยากมากๆนั่นเอง ก็ต้องเป็นป้ายชื่อจังหวัดอย่างเป็นทางการว่าฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับผมไปกราบนมัสการ องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร แล้วก็ ไปชม ภาพผนังภายในโบสถ์ ภายในพระอุโบสถนี่แหละครับผมหลังใหม่นี้สวยสดงดงามวิจิตรพิสดารเรียกว่าเป็นหนึ่งในโลกก็ว่าได้นะครับผมจะเห็นศูนย์รวมของจักรวาลอยู่ด้านบนด้วยนั่นเอง พระองค์ทรงประดิษฐานอยู่ท่ามกลางดอกบัวบานนะครับผม พร้อมพระพุทธรูปอีก18พระองค์อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมจะได้บังเกิดความเป็นสิริมงคล แก่ท่านเองคนที่เรารักและครอบครัวของเรา เป็นการเติมตะเกียงน้ำมันชีวิตของเราครอบครัวคนที่เรารัก นั่นแหละครับผม สำหรับวัตถุมงคลที่ เป็นพระผงบรรจุกริ่ง หลวงพ่อโสธร ปี 2539 ที่ทุกๆท่านกำลังได้ชมในขณะนี้นะครับผม ในปี 39 นี้ก็เรียกว่าเป็นในห่วงช่วงเวลาที่ทางวัดกำลัง รับบริจาค ปัจจัยทรัพย์สินเงินทองจากศรัทธาญาติโยมจะได้รวบรวมมาสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ที่เราจะได้ พบเห็นเป็นสง่างาม แก่เมืองฉะเชิงเทราแก่ประเทศชาติของเราและแก่พระพุทธศาสนายั่งยืนยาวนานต่อไปนั่นเองนะครับผม เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณเรียกว่าดีในและดีนอก คำว่าดีในก็หมายความว่าเนื้อผงนี้ เป็นเนื้อที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อ รวมประดิษฐานพร้อมกับบรรดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่านทั้งหลายเนี่ยแหละครับผมบรรจุรวมเป็นองค์พระนั่นเองและที่พิเศษประการหนึ่งก็หมายความว่า องค์พระผง พิมพ์นี้นะครับผมบรรจุเม็ดกริ่งไว้ข้างใน เวลาเราเขย่าก็จะได้ยินเสียงกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งแหละครับผม ความเชื่อความศรัทธามาแต่โบราณกาลกล่าวว่า เสียงของกริ่งนี้ผู้ใดที่ได้บูชาพระกริ่ง จะมีอานุภาพทางด้านชื่อเสียงขจรไกลนะครับผมจะมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แก่ชีวิตของท่านนั้นๆนั่นเองเพราะฉะนั้น พระผงที่บรรจุพระกริ่งจึงไม่ค่อยได้พบเจอ เราจะพบแต่พระเนื้อโลหะที่บรรจุเม็ดกริ่งนะครับผม จะได้มีชื่อเสียงขจรไกล ชีวิตเปิดดวงชะตาเปิดนั่นเอง องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ท่านนั้น เรียกว่ากล่าวขานกันไม่รู้จักจบจากสิ้นมาแต่โบราณกาลแล้วล่ะครับผม เดี๋ยวเราลงกล้องดูพระผงบรรจุกริ่งหลวงพ่อโสธรปี 39 ไปพร้อมๆ กันแล้วครับผม เราเริ่มจากกล่องบรรจุพระผงกริ่งนี่แหละครับผม เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ลบมุมสี่ด้านนะครับผม ด้านบนมุมซ้ายของเรา บนขวาของเรานั้นจะเป็นลวดลายไทยลงทอง ตรงกลางเป็นหนังสือไทยลงทองแล้วครับผม เขียนไว้ว่า หลวงพ่อพุทธโสธร ถัดลงมานั้นเป็นวงเล็บ พระผงกริ่งนี่แหละครับผม เป็นหัวใจพิเศษของรุ่น 39 นี่แหละครับผม ถัดลงมานั้นจะเป็นนามของวัด วัดโสธรวราราม วรวิหารล่ะครับผม ถัดลงมานั้นจะเป็นวัตถุประสงค์เนี่ยแหละครับผม รุ่นสร้างโบสถ์หลังใหม่นั่นเอง บรรทัดสุดท้ายล่างสุดเป็นเลขไทยปี พ.ศ. ที่สร้าง 2539 แล้วครับผม เป็นปีมหามงคลยิ่งแก่พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับพิมพ์พระนั้นถ้าเรามองภาพรวมจะเหมือนกับสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก หรือพระสมเด็จนั่นเองนะครับผม พระผงบรรจุกริ่งปี 39 พิมพ์นี้จะสังเกตเห็นว่าด้านบนนะครับผม จะเป็นลวดลายไทย เป็นพุทธศิลป์ที่สวยสดงดงามอลังการงานสร้างนะครับผม อยู่ด้านบนมุมซ้ายแล้วก็มุมขวามือเรานั่นเอง ถัดจากนั้นมาจะเป็นเส้นซุ้มเรือนแก้ว หรือบางทีเราจะเรียกว่าเส้นหวายผ่าก็ว่าได้ ถัดจากมาซุ้มเรือนแก้วก็จะมีลวดลายไทยอยู่ภายในนะครับผม เปรียบเสมือนพระรัศมีนั่นเอง แล้วก็มีเส้นซุ้มด้านในอีกหนึ่งเส้นนะครับผม ทำให้เส้นซุ้มภายในนี้วิจิตรพิสดารสวยสดงดงาม เปรียบเสมือนพระรัศมีนั่นเอง ตรงกลางของเส้นซุ้มเรือนแก้วนี้ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรแล้วครับผม ปางสมาธิราบนะครับผม พระองค์ประดิษฐานอยู่ภายใน เราจะสังเกตเห็นว่า พระพักตร์ของพระองค์นั้นหลวงพ่อโสธรนั้น เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมละครับผม เปรียบเสมือนว่าพระองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ได้ อำนวยอวยพร ให้แก่ ผู้ที่สักการะบูชาและผู้ที่ศรัทธาท่าน และขอพรท่าน นะครับผม อยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืนนั่นเอง ท่านจะสังเกตเห็นเนื้อพระนะครับผม เป็นเนื้อ ผงพุทธคุณและของดีของวิเศษ องค์หลวงพ่อโสธร รวมอยู่ในเนื้อพระนี่แหละครับผม เรียกว่าดีในนั่นเอง ส่วนดีนอกก็หมายถึงว่าการทำพิธีพุทธาภิเษก ก็คงจะต้องเป็นงานใหญ่แล้วครับผมเพราะเป็นงานสำคัญปี39ฐานผ้าทิพย์ท่านจะได้เห็น สวยสดงดงามนี่แหละครับผม เป็นของสูงด้วยนะครับผม ถัดลงมานั้นจะเป็นนามหลวงพ่อโสธร ตัวหนังสือเป็นแท่ง เป็นสันเป็นเหลี่ยมแล้วครับผม เรียกว่าพุทธศิลป์นี้ สวยสดงดงามวิจิตรพิสดาร ท่านผู้ใดมีพระพิมพ์นี้อยู่โปรดนำไปเลี่ยมลงยาราชาวดีสวยๆนะครับผม แขวนออกนอกเสื้อได้เลยเรียกว่าทั้งชายและโชนั่นเอง จะได้เป็นสิริมงคล แก่ท่านด้วยท่านนั้นๆด้วย เป็นมหาเสน่ห์มหานิยมใครเห็นใครชมใครเห็นใครชอบเห็นแล้วอยากเห็นอีก ดูแล้วอยากดูอีกนั่นแหละครับผม เดี๋ยวลองชมด้านหลังนะครับผม สำหรับด้านหลังนั้น เรา จะเห็น สิ่งอันเป็นสิริมงคลยิ่งนั่นก็คือ จำลองภาพพระอุโบสถหลังใหม่ วัดหลวงพ่อโสธรนี่แหละครับผม งามทั้งศาสตร์และศิลป์อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเองนี่คือ ภาพจำลองพระอุโบสถหลังใหม่ประดิษฐานอยู่ด้านหลังขององค์พระล่ะครับผม สวยสดงดงามวิจิตรพิสดารล่ะครับผม รุ่นสร้างโบสถ์วัดโสธรวรารามนะครับผม มีมิติให้เราได้เห็นได้ชมนี่แหละครับผม เราลองวัดดูความกว้างขององค์พระนั่นแหละครับผม เอาความสูงก่อนก็แล้วกันนะครับผม พระผงพิมพ์นี้ จะมีความสูงอยู่ สูง 3 เซนติเมตรนะครับผม สูง 3 เซนติเมตร ความกว้างขององค์พระ 2.2 เซนติเมตร โดยประมาณนะครับผม 2.2 เซนติเมตร ก็เรียกว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผม กำลังงามนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราไปเลี่ยมแล้วก็จะต้องขยายปีกออกไปอีกนิดหนึ่งนั่นเอง เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็สวยสดงดงามนั่นเอง ความหนาขององค์พระครึ่งเซนติเมตรละครับผม เรียกว่าเราได้กำไรเนื้อนั่นเองนะครับผม อุดมมงคลไปด้วยของดีของวิเศษนี่แหละครับผม และที่ประการสำคัญอีกประการหนึ่ง ในองค์พระนี้จะบรรจุเม็ดกริ่งเอาไว้ ไม่ทราบท่านจะได้ยินไหมครับ จะบรรจุเม็ดกริ่งถ้าเราเขย่าจะคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่ภายในแล้วครับผม เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษที่หาชมได้ไม่ง่ายนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม อิติ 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 โสธโร นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี แห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ขอพระองค์จงทรงพระเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมี อภิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองทุกๆ ท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา เนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพปุญญาบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ขอจงทรงพระเมตตา แผ่พระรัศมี แผ่อิทธิปุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้น โดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย โดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ